ดี๋ยวพาไปแล่ด่านพรมแดนเบตงเทยาลากันบ้างค่ะ
ค่ะ
คนไทยในประเทศมาเลเซียก็ทยอยเดินทางกลับประเทศผ่านด่านเบตงนะคะ โดยไม่ต้องการกรอกข้อมูลในระบบ Thailand Pass ขณะที่ทางการมาเลเซียค่ะ ก็อนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ได้รับวัคซีนครบโดสเข้าประเทศพร้อมกับยานพาหนะในรูปแบบ One Day Trip ค่ะ แหลกว่านะคะก็เป็นวันแรกที่คนไทยเนี่ยเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวแล้วก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลในระบบ Thailand Pass ยกเว้นชาวต่างชาติที่ยังต้องกรอกข้อมูลตามปกติ โดยที่ด่านพรมแดนเบตงจังหวัดยะลานะคะก็มีคนไทยเดินทางกลับประเทศจำนวน ยี่สิบหก คน รวมถึงชาวต่างชาติที่ทยอยลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass ซึ่งการลดขั้นตอนเข้าประเทศครั้งนี้เนี่ยคาดว่าตลอดเดือนมิถุนายนนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าพื้นที่อำเภอเบตงเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อย คนต่อวันค่ะ
ร้อยตำรวจตรีธรณินลีมะรองสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงก็บอกนะคะว่าถือเป็นโอกาสดีมีการผ่อนคลายมาตรการเดินทางเข้าประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาลแล้วก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางที่สำคัญแหละว่านะคะก็เป็นวันแรกที่ทางมาเลเซียเนี่ยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ได้รับวัคซีนครบโดสตามที่ทางการมาเลเซียกำหนดสามารถเดินทางเข้าประเทศมาเลเซียในรูปแบบ One Day Trip ได้นะคะส่วนเด็กที่มีอายุไม่ถึงสิบสองปีไม่ต้องแสดงผลตรวจโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ เอ ที เค ก่อนเดินทางเข้าประเทศอีกต่อไปแต่ยังต้องกรอกข้อมูลผ่านแอป MySejahtera นะคะล่วงหน้าก่อนเดินทางเพื่อรับรองการฉีดวัคซีนอย่างเช่นผู้ที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคกับซิโนฟาร์มต้อง booster เข็มสามส่วนผู้ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะต้อง booster เข็มสามและไม่ต้องซื้อประกันการเดินทางหรือว่าประกันโควิดหากไปในสถานที่ปิดต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยส่วนสถานที่เปิดหรือว่ากลางแจ้งไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยก็ได้ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดไม่ครบโดสก็จะต้องตรวจหาเชื้อแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้ามาเลเซียและยังต้องตรวจหาเชื้อแบบ เอ ที เค โดยสถานพยาบาลในมาเลเซียอีกครั้งพอเดินทางถึงมาเลเซียภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะหากไปดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดสถานะในแอป MySejahtera เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นผู้ที่ต้องกักตัวในที่พักเป็นเวลา ห้า วันทันทีค่ะ
ส่วนการนำยานพาหนะเข้าออกไทยมาเลเซียนะคะผ่านด่านพรมแดนอำเภอเบตงต้องมีหนังสือเดินทางหรือว่าหนังสือผ่านแดนคู่มือจดทะเบียนรถหลักฐานการซื้อประกันภัยรถแต่ว่าหากชื่อไม่ตรงกับผู้ครอบครองรถนะคะก็จะต้องนำเอกสารมามอบอำนาจที่ออกโดยหน่วยงานรัฐหากว่าเป็นคนไทยที่ใช้รถมาเลเซียก็จะต้องมีเอกสารยืนยันที่อยู่หรือว่ามีใบทะเบียนสมรสกับชาวมาเลเซียหรือว่ามีหลักฐานการทำงานในประเทศมาเลเซียนะคะส่วนรถมาเลเซียที่ตกค้างในไทยต้องมีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถเท่านั้นถึงจะนำรถกลับประเทศไทยได้ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการแอบอ้างหรือว่านำยานพาหนะออกประเทศผิดกฎหมาย ส่วนรถของคนไทยที่ตกค้างในประเทศมาเลเซีย ก็ต้องยื่นต้นฉบับใบขนสินค้าพิเศษฉบับเดิม หากว่าไม่มีเอกสารก็จะถูกปรับครั้งละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางผ่านด่านพรมแดนทางบล็อกนะคะ
อืม
ทางในพื้นที่ของอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla แล้วก็ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ
อืม
ซึ่งมีชายแดนติดกับมาเลเซียนะคะหลายคนก็บอกว่าลดความยุ่งยากลง
ค่ะ อืม
นะคะ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ยังคงมีมาตรการเพื่อจะให้เป็นไปตามมาตรการก็ต้องมีความปลอดภัย
อืม ค่ะ
ด้วยนั่นเองนะคะ